ขออนุญาตถ่ายนิดนึงส่งไปให้ลูก ขอบคุณค่ะ ลูกอยู่กรุงเทพสั่งให้ ได้แล้ว
เพราะว่าทำไมเขาทักบอกส่งตามหมุด
อะไรนะคะ
เขาส่งข้อความมาบอกอยู่ส่งตามหมุดเลยนะพี่เขาบอก
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ ลูกอยู่กรุงเทพสั่งกับข้าวให้ทีนี้เราก็จะมาแกะกับข้าวนะคะเพื่อนๆนะ อยากกินอ่อมไก่ค่ะ ลูกถามแม่อยากกินอะไร แม่บอกว่าอยากกินอ่อมไก่ ข้าวสวย อืม ขออภัยโต๊ะสั่น แกะก่อนแกะก่อน ร้อนเลยเพื่อนๆเลย ว้ายร้อนหอนหอนหอน เทค่ะทุกคนเท เท อืม เอ๊ะน้ำจะเยอะไหมเนี่ย เดี๋ยวน้ำออกก่อน กลัวน้ำเยอะไป จ้า เป็นตาแสบนะพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเขาขัว ตกตะกอน ข้าวคั่วไหมจ้า หอมหอม โอ้ยหอม หอมมากเลยทุกคนเอ้ย หอมห่วยๆอยู่ อืม แล้วก็มีข้าวสวยค่ะทุกคน ดูสิ <laughs> เป็นตาแสบแต่ลูกจ้าอีแม่ขอบใจลูกได้หลาย มีไข่สองลูกช่วงนี้ลดน้ำหนักไงลูกก็เลยแบบ <laughs> เห็นเรากินไข่ทุกวัน ลูกก็เลยสั่งไข่มาให้ แต่ดูนะ ไข่อาจจะปอกหรือไม่ปอก แล้วแต่ โอ้โห ช้อนแงะแล้วแหละ <laughs> เออ เดี๋ยวค่อยแกะ จานใส่ข้าวก่อน จะกินได้เท่าที่กินนั่นแหละ ครึ่งหนึ่งก่อน ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ โอ้ไม่ครึ่งแล้วเนี่ย โอ้ตายแล้ว อืม โอเคค่ะเพื่อนๆ ไปกินข้าวกันเนาะ ไข่วางไว้ก่อน โอ้ยดูน่ากินมากเลย เบิ้งข้าวคั่วห่อนๆห่อยๆ ค่ะ ข้าวสวย โอเค มากินกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า มากินข้าวกับแกงอ่อมกันนะคะ ข้าวสวยร้อนๆ ลูกสั่งมาร้อนๆเลยค่ะเมื่อกี้เนี่ย ไข่ ไข่ต้ม นี่ค่ะ อือหือ แกงไก่ค่ะทุกคน เห็นอยู่เนาะ เออ ถ่ายให้ดูแล้ว อร่อยมาก ลูกอยู่กรุงเทพแต่สั่งสั่งกับข้าวให้แม่กิน ถามแม่อยากกินอะไรบอกแกงไก่ อ่อมไก่ ลูกเลยสั่งให้ กินด้วยกัน อืม อืม อร่อยอ่ะ อืม ไอ้ร้อนร้อน อืมบวบ บวบงูบวบหวาน บวบงู บ้านข่อยเอิญว่ามักง่องแงวอีหยังน้อ นี่ล่ะจ้ะ จำ เอิญคือกันละภาคอีสาน ภาษาไทยก็บวบงู อร่อย อืม เออจุกจุกจุก ขออนุญาตค่ะเอาน้ำก่อน วันหนึ่งต้องกินน้ำให้หมด ขวดหนึ่ง ไม่งั้นอะระบบข้างในมันจะร้อนในถ้ากินน้ำน้อย ประมาณแบบ อายุเยอะแล้วต้องกินน้ำเยอะๆกินตามปริมาณที่มนุษย์ควรจะรับนั่นแหละค่ะ อืม อร่อยมากทุกคน อืม ลืมไข่ อืม ไข่ ไข่เหมือนเขาแบบทุบๆมาแล้วอะ เหมือนให้เราปอกเลยแต่ว่า นี่ค่ะ <laughs> วันนี้จะไม่กินเค็มเพราะว่าอาหารก็เค็มแล้วนะคะ อืม ไข่ประมาณนี้แหละอร่อย ข้นๆเลยค่ะ ทำแบบอีสานบ้านเรา อืม น้ำแกง อ้าวช้อนไหม ออกกำลังกายไปเดินสามโลกว่า อื้อหือ พี่น้อง หลับเป็นตาย อีกอย่าง ปวดขามาก อืม อร่อยมาก กินข้าวได้ไม่เยอะแล้วค่ะ มัน มันชินแล้วเนาะ ถ้า ถ้าวันไหนกินเยอะๆอ่ะ มันก็น่าแบบถ่ายยาวๆนะเพื่อนๆนะ อันนี้แค่แม่จ๋าอยากให้รู้ว่า ลูกสั่งข้าวมาให้แล้วเราก็ กินข้าว เมื่อกี้ข้าวเยอะมากเลย การที่เรา ลดอาหารลงอ่ะ มันทำให้กระเพาะเรามัน เหมือนบีบตัว ก็กลายเป็นกินอะไรได้ไม่เยอะ กินเยอะมันก็จุก น้ำหนัก หกสิบสี่ ปีนี้สัญญากับลูกคนเล็กว่า คือพูดนะคะ ไม่ได้ว่าสัญญากิจจลักษณะหรอก พูดกับลูกคนเล็กเพราะว่าตัวเขาจะโตเหมือนกันกับเรา อันนี้อิ่มแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน ตัวจะประมาณแต่ลูกจะสูงกว่า ตัวร่างเขาจะใหญ่กว่า แต่ความความอ้วนหรือไซส์ใส่เสื้อผ้าไซส์นะประมาณประมาณที่เราใส่ได้แล้วลูกก็ใส่ได้อย่างนี้นะแล้วทีนี้ก็เลยด้วยความที่เขาเป็นเด็กเขาก็ยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหมส่วนเราเป็นแม่ที่อายุเยอะแล้วมันก็เริ่มแบบอ่อนแรงอ่อนล้า น้ำหนักขึ้นก็เสี่ยงต่อ ไขมันเยอะก็เสี่ยงต่อ ต่อร่างกายเราคุณหมอบอกว่า เสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน ให้ลดน้ำตาลลดอะไรที่หวานหวานลงมาแล้วเราก็เลยถามกลับไปว่าคุณหมอคะเกี่ยวไหมคะกินกินคาปูชิโน่วันละสองแก้ว แล้วก็กินตอนคือตอนช่วงบ่ายแล้วก็มาตอนตอนเย็น โอ้ คาปูชิโน่มีส่วนผสมของไขมันเยอะแยะน้ำตาลด้วยค่ะคุณ คุณป้าเออเรียกคุณป้าเนาะ ต้องลดลงค่ะต้องลด ถ้าหยุดไม่ได้ก็ให้ลดลงค่อยๆลดลงมาถ้าไม่ลดมันเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวาน แล้วไขมัน ไขมันเยอะตรวจเลือดไขมันเยอะ เอ่อคนไข้เดี๋ยวคุณหมอจะให้ยาลดไขมันไปกินค่ะโอ้ยโทษค่ะแล้วก็ ขาไปโดนโดนขากล้อง แล้ว ก็คือเล่าให้ลูกฟังเสร็จแล้วก็เลยบอกกับลูกว่าปีใหม่เดือนแรกแม่จะลดน้ำหนักให้ได้สี่กิโล อ่าพอเรามาเราก็เริ่ม พอปีใหม่มาเสียงนก อยากคุยด้วย พอเริ่มปีใหม่มาเราก็เริ่มลด แย่งคุยละ เฮ้ยเราก็เหมือนผีบ้านะคุยกับ กล้อง แต่ก็คุยกับนก คือ เริ่มตั้งแต่ปีใหม่ คาปูชิโน่จากที่เรากิน กินทุกวันทุกวันเราก็ลดลงมาสามวันทีหนึ่งแล้วก็ลดลงมาสี่วันห้าวันอาทิตย์หนึ่ง แก้วหนึ่ง พอพอพอความเคยชินไม่กินเฮ้ยก็ไม่เป็นไรเราก็กินกาแฟร้อนตอนเช้าอยู่แล้วนี่ถ้าอยากกินกาแฟมากก็คือตอนตอนบ่ายอะไรเงี้ยก็กินไปสิอะไรประมาณนี้นะคะนะ หลังจากนั้นมามันก็เป็นความเคยชินจากที่กินทุกอาทิตย์ก็กลายเป็นไม่กิน อ่าเดือนนึงจะกินอยู่ประมาณครั้ง เนี่ยเดือนที่แล้วอากินจำได้ว่า สองครั้งได้มั้ง เออ ใช่ เติมความหวานเข้าร่างกายนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วพอตอนเย็นอะตอนเย็นงดเลย บ่ายสามไปแม่จ๋าจะงดเลย ลดงดกินอาหารเย็น แต่จะกินน้ำ กินคอลลาเจน แค่นี้เองค่ะ ถ้าใจเรามั่นคง ถ้าใจเรายึดมั่นว่าต้องรักษาสุขภาพ คนเราถ้าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเกี่ยวกับร่างกายมาน้ำหนักมา เวลานอนอะหายใจมันหายใจไม่ออกเหมือนเหมือนไขมันไปทับหัวใจเราอย่างเงี้ย หายใจไม่ออกแล้วขึ้นบันไดก็ขึ้นไม่ได้ ขึ้นสะพานลอยแฟนยังจูงแขนดันลากขึ้นอะไรเงี้ย อู้ไม่ไหวแล้ว หนักตัวหนักแบบว่าเสื้อผ้าก็ใส่ยากลำบาก พอเสร็จแล้ว อืม นึกถึงย้อนกลับไปนะ แล้วพอมาตอนที่เรามาอยู่บ้านเราได้ขึ้นบันไดออกกำลังกายทำงานบ้านทำโน่นเพ้อเปอไปล้างอะไรอยู่หน้าบ้านเหมือนกวาดขยะกวาดใบมงใบไม้ล้างรถอะไรเงี้ยคือนิดๆหน่อยๆก็คือเราได้เดินแต่อยู่ที่โน่นเราอยู่ห้องใช่ไหมคะ <coughs> คือแฟน จะให้เราไปอยู่กับแม่เขาแหละแต่เรากลัวเราไม่ไปทำอะไรไม่ถูกใจเราเป็นคนอีสานแฟนเป็นคนจีน อืมเราก็กลัวไปทำอะไรไม่ถูกใจ คุณแม่เขาอะนะ อะไรเงี้ยเราก็ขอแบบว่าเช่าห้องอยู่ต่างหาก อืมเช่าห้องอยู่แค่นี้เอง แล้วทีนี้แฟนก็พากินตอนเย็นก็กินไปติกินกินอะไรเงี้ยแล้วมันกินจนเพลินจนเราจะแย่ พอตอนนี้มาอยู่บ้านมันได้ออกกำลังกายได้อยู่กับตัวเองได้ ได้มุ่งมั่นมานะในการลดน้ำหนักมันก็เลยประสบผลสำเร็จถามว่าตอนนี้เนี่ย ดีขึ้นไหม หายใจคล่องหายใจสะดวกเดินเหิน สบายขึ้นบันไดบ้านก็ได้พอตอนคืนลงมาเข้าห้องน้ำขึ้นได้อะไรเงี้ย พอเสร็จแล้วนะคะทุกคน กางเกงอ่ะเราก็ใส่สบายสบายพุงจากเมื่อก่อนนั่งแบบนี้ นั่งนั่งแบบอย่างนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้เบ่งแล้วมันก็เนี่ยอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกแบบภูมิใจโอ้ยฉันทำได้อะไรอย่างเงี้ย มันมีความความสุขมันมีความรู้สึกว่าโอ้ฉันทำได้อะไรเงี้ยจริงๆนะคะทุกคนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นค่ะเดี๋ยวกลับไปแม่จ๋าจะชั่งน้ำหนักว่าลดกี่กิโลเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาบอกเพื่อนๆอีกนะคะ ขอบคุณที่อดทนฟังมาถึงตอนนี้อาจจะขลุขระพูดวกไปวนมาเออแม่จ๋าก็มีความรู้สึกเออพูดวกไปวนมาผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมา ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย